ครับพี่น้องรถตู้หันษาโตเกียวมิวสิกพร้อมออกเดินทางไปสร้างความมวลความซืนพี่น้องรอบเนี้ยมีแต่เซตผู้ใหญ่เซต baby เด็กดอยสามคนเปิดเทอมไปเคลียร์ลงหลอกโรงเรียนก่อนสักอาทิตย์หนึ่งสักสองสามมือนี่แหละพี่น้องลงตัวแล้วกลับมาไหมนะพี่น้องอ่ะรอบนี้ระยองเซตผู้ใหญ่หำเคียว
อุ้ยแรงจัง
ครูชินจังเหมาข้างหลังเลยเหรอ
ใช่
อิจฉาเนาะ
คุณจังนอนกับแฟนหรือเปล่านะ
ใช่นอนกับแฟนหรือเปล่านะ
รถโดดทะนึงต้มคุณจังเด้งขึ้น
ไม่ค่ะรีบแฟน
แฟนน้ำหรือเปล่านะ
น้องสแตม
สวัสดีค่ะ
ชิอุ๊ยชินจังเหรอต้องกระหาคือเธออีกดิ
โอ้ยอันนี้แม่
โอ้ยประเดี๋ยวเล่นเนี่ยอันนั้นพร้อม
ครูทำกินครูชินจัง
กูทำจริง
ครูชินจังดูแลบอไอ้กล้องด้วยนะ
อะไรนะครับให้น้ำ
ครูดูแลบอสกล้องด้วย ไปดูคันนู้นแต่ว่าตอนนี้แดนเซอร์ยังไม่มาเลยแดนเซอร์ยังร้านครบพี่น้องรถตู้สองคันเลยตอนนี้เดินทางแต่ละแต่ละรอบเนี่ยรถตู้สี่คันมันใช่ค่ายเพลงหรือไหมไม่ใช่นะอันนี้รถตู้แดนเซอร์แดนเซอร์แล้วก็เจนนี่เจนนี่เจนนี่หนังผู้ชายเหรอ
ฮะ
เจนนี่หนังผู้ชายใช่ไหมนี่
อะไรคะ
เจนนี่นั่งกับผู้ชายใช่ไหมแดนชายใช่
ใช่
ใช่ค่ะนั่งกับผู้ชาย
ไหม เมาผู้ชายหมดหมดคันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตายตายคันไหนมีแต่ผู้หญิงคันนี้
นี่เขาเอิญว่าเขาเอิญว่าคนสวยไม่ได้แหลกคนแปลกแหลกตลอดแนว
ไม่หรอกเขารำคาญพวกนั้น
โอ้
มันรำคาญครับพวกนั้นอ่ะพูดพูดตลอดก็แดนเซอร์มามาจังวะรถคันนี้รถแดนเซอร์กับเจนนี่นะคันนี้เนี่ยพี่เราขึ้นตัวเกียวมิวสิกนะครับสองขั้นเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยเผื่อเป็นจับปลาเมื่อไทยเนาะ
ใช
ครับผมเดินทางปลอ่ดภัยเจอกันพรุ่งนี้ครับผมที่ตลาดตลาดยังวะเดี๋ยวตลาดยังอยู่ระยองอ่ะตลาดหลังเซเว่นเออตลาดหลังเซเว่นครับพี่น้องจังหวัดระยองนะครับฝากด้วยนะครับผมกับโตเกียวมิวสิกนะครับวันที่สิบเจ็ดนะพรุ่งนี้เนาะอ่าตลาดหลังเซเว่นนะครับซอยสิบสามนะครับพี่น้องนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับเจอกันครับผม